สุดแล้ว แต่ความต้องการของเจ้าและกับแสงตีเพชรกล้า
รับด้วยเกล้า
ถ้าหากเช่นนั้น พวกมึงจะไปสั่งทหารที่ทุกหน่วยกองให้จัดเตรียมกองทัพ
พระเจ้าค่ะ
วันนี้กูจะเดินทางไปนำเอาเอกราชกลับคืนสู่ชาวเราไว้จงได้
รับได้เก้าพระเจ้าค่ะ
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ถือว่าโชคดีของพระเลยตายอยู่แล้วไม่รู้ จงยกทัพโยธีเธอแสงตีเพชรกล้า จงนำทัพ อย่าช้ามีใจกล้า ไม่ท้อ
กระหม่อมแสนตีเพชรกา จะออกไปท้าไล่บี จะตามไปเผา ให้มันเป็นผี จะไม่ ปานีเลยหนอ
จะขอตามทัพ ไปสมทบ ไม่ขอยอมพบความพ่าย ถ้าเจอศัตรูกูสู้ตาย จะเล็กจะใหญ่ไม่ยอม
นี่ถึงพระองค์ไม่ใช่ก็จะไม่อยู่ท่า จะไล่จะล่าออกรบ
ไปกับลุง
นี่จะใหญ่หรือย่อมก็จะไม่ยอมสยบศึกนี้ขอรบหลอกล่อ
กษัตริย์ตรัสสั่ง ไม่ยั้งยืนอยู่ จะไปข่มขู่เข็นฆ่า มันต้องขาดวินสิ้นชีวาใจเรานั้นนา จดจ่อ
จะเด่นจะดังก็หวังว่าดวง จะรุ่งจะรวงต้องรอง ไม่ปราณีเรานี้สนอง เลือดต้องนองเลยน้อง จะยกทัพ ไปรัดแห่ จะปลดแอก ออกจากคอง
ยกกองทัพได้ลูกพ่อ
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
เชิญเสด็จเลยพระเจ้าค่ะ
จะทำได้หรือไม่เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับจากท้องเรื่อง ลูกที่ถูกลืม ตอนนี้ศึกสงคราม
เสด็จพ่อ
ระวังตัวพระเจ้าค่ะ
ไอ้พวกลานาไทย
พี่ดาวระวังตัวด้วยพระเจ้าค่ะ
เมื่อทัพต่อทัพมาสมทบ สั่งพลนรกพลธนู จะขอประกาศให้มึงรู้ จึงสั่งทัพคู่เสียงก้อง
เราแสนตีเพชรกา ยกทัพมาท้า มาทาย อยากรู้ว่าแน่ เก่งแค่ไหน เขามา ให้ไวให้ว่อง
มึงมาแข่งฤทธิ์หวังอิสระ
ทำไมวะ
ประเดี๋ยวเถิดนะเจอแน่ จะต้องเพลียงพำรับความพ่ายแพ้ประเดี๋ยวตายแน่ไอ้น้อง
กูอยากปลดแอกที่แบกบนบ่า
เฮ้ยกูขอท้าประลอง
ระวังตัวพระเจ้าค่ะทหาร
เข้ามา
ระวังตัวพระเจ้าค่ะ
ขับไล่
ฆ่ามัน
ไอ้พวกสัตว์ที่สนออกไปให้หมด
ปลดแอกออกจากบ่าให้กับชาวเรา
หากแม้ว่ามึงคิดเช่นนั้น
โอ้
เกาหัวมาแลกสิวะ
อ้าวเอ๊ะ
แสนตีเพชรกา
ระวังด้วย